ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะก็ขณะนี้ อยู่แถวบ้านพรุนะครับ บ้านพรุอำเภอ เอ่อบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะ นี่กำลังขาเข้าหาดใหญ่นะ ก็เนี่ยพฤกษาการ์เด้นโฮม นี่หาดใหญ่นะเข้าไปหกกิโลถึงแล้วนะเอฟซี ฟ้าสวยนะนี่ฮะหกกิโลนะ สงขลาอีกสามสิบห้ากิโลนะอำเภอเมืองนะ เอฟ ซี แต่ว่านี่เราไปเข้าหาดใหญ่ได้เลย นี่ฮะบ้านพรุคลองบ้านพรุ คลองบ้านพรุโอเค นี่ฮะ เอาละฮะ เจอไฟแดงอีกแล้วนะ ก็ เมืองที่มีคนเยอะแยะนะก็มันแตกต่างกับแต่ละอำเภอนะ ที่เราเคยผ่านไปนะ นะครับได้ไปต่อโอ้โหมีการเบียดนะเนี่ย จอดนะไปติดต่อธนาคารนะแต่ว่ามันเอาโผล่ตูดมาอีกนะ ขี้เกียจไปจอดตรงอื่นนะทำไปจอดที่ข้างทาง เอาละครับ ที่นี่ก็ของกินอร่อยนะ เอฟ ซี ร้านก๋วยเตี๋ยวร้าน อาหารต่างๆนะครับ เอฟ ซี ข้างหน้าก็จะเป็น นี่ร้านนำฟันนะครับ แต่ข้างหน้าจะมีรางรถไฟนะต้องระมัดระวังด้วย เผื่อรถไฟมาเนี่ย ข้างหน้านะ รถไฟ ผ่านครับลงด้วย ไฟแดงนะ เอฟ ซี ต้องชะลอนิดหนึ่ง ก็ถนนตรงนี้ก็สบายนะไม่มีขรุขระนะ นี่เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่ในเมืองก็พยายามวิ่งนะห้าสิบหกสิบนะเพราะความ safety เอาไว้นะ เอฟ ซี อ้าวเดินต่อนะ เขียวหกสิบหกนะ อืม ตรงนี้นี่ฮะวัดเทพนะแยกวัดเทพนะ เอฟ ซี นี่ก็เป็นวัดเทพแน่นอน สวยนะฮะ อยู่ถนนใหญ่เลยนะ เอฟ ซี นี่ วัดเทพชุมชุมนุมนะ เอฟ ซี นี่ คุณสามารถเบี่ยงหาดใหญ่ได้ด้วยนะครับโดยการใช้เส้นทางเฉียงนี้นะ เอฟ ซี แต่ผมขอใช้เส้นทางนี้เฉียงนะ เอฟ ซี นี่นี่ตรงไปก็ได้เหมือนกันนะเป็นคลองหวะนะผมขอใช้เส้นทางเฉียงนี้นะ เอฟ ซี เส้นทางนี้นะ บายพาสนะบายพาส บายพาสเข้าในเมืองหาดใหญ่นะครับ เอฟ ซี บางคนก็เคยมาบางคนก็ไม่เคยมานะก็ไม่เป็นไร เส้นนี้ขนานรางรถไฟนะ เอฟ ซี ลาดพัฒนา นี่เป็นถนนลาดพัฒนานะเดี๋ยวลองดูก่อนมันมีแหละชื่อเดียวหรือเปล่านะตะซอย น่าใช่นะฮะ เอฟ ซี อันนี้ซอยสี่นะ ลาดพัฒนาสี่ นี่ มีเซเว่นนะ เซเว่นอยู่ที่ไหนนะคนสามารถจะมาประกอบ ใช้คนที่มาซื้อของเซเว่น แล้วก็มาขายของข้างๆนะก็มีโอกาสที่จะ อยู่ใกล้กับนี่เลยฮะ ตลาดนะตลาดนี้ก็เงียบเหมือนกันนะ เอฟ ซี ช่วงนี้ แต่ว่าเป็นตลาดนัดนะฮะ เอฟ ซี ตามเวลาเสาร์อาทิตย์หรือว่าไงเด้ โอ้ยมีหมอนทองนับร้อย สามสิบเก้านะ เอฟ ซี อืม แล้วก็ตรงต่อไปนะ เอฟ ซี ท่านนี้ เป็นคอนกรีตนะ เอฟ ซี ตอนที่เข้ามาเมื่อกี้นะทางโค้งนะ ลงมานะมุมเฉียงนี้นะ โอ้ยเริ่มเป็นหวัดนะ ข้างหน้านะครับอ่า เปลี่ยนนะแต่ที่มันเปลี่ยนซอยนะเปลี่ยนชื่อซอยนะไม่สามารถเรียกชื่อเดิมได้นะท่านนี้ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรตรงสลับไปมานะ อ่าเดี๋ยวจะบิด speed หน่อยนะ speed ไม่ได้นะเพราะ ท่านนี้นะมันมีสะพานข้ามนะเราสามารถเรียก เราไม่ได้ขึ้นสะพานนะมันเป็นทางลอดนะเซเว่นก็มีสองโห เส้นนี้สองเลยเซเว่น นะ เราก็สามารถที่จะไปหาเส้น มันมีเส้นนี้ อยู่ลอดใต้สะพานนะ หากเราเลี้ยวซ้ายนะไปทางสะพานนะเราสามารถไปถนนใหญ่ได้เลยนะไปสนามบินนะไป ปัตตานไอไปพัทลุงนะสตูลได้เลยนะ หากเราตรงไปนะเข้าในเมืองนะ เอฟ ซี เขาจะมาโผล่ที่เส้นเอ่อ ปะปานะปะปาหรือว่า มอมหาลัยก็ได้นะหรือว่าจะไปทาง ทางไหนเดียว ข้างมีคนคันข้างหน้า คันเล็กนะ ขอเบรกเล็กน้อยนะ โอเค นี่นะ เอานะ เราตรงไปนะไปโผล่ทางช่างกลภาคใต้ก็ได้นะ ได้หมดนะ เราจะไปหาดใหญ่ในก็ได้นะโลตัสหาดใหญ่ในก็ได้ได้หมดนะคือหาดใหญ่นี่มันเป็นเหมือนกับลักษณะเป็นหมากหอนแบบมีป้าย เข้าบายพาสนะหาดใหญ่นี่เลยนี่เลย ตรงไปนะ เรียบนะ คนก็ สามารถสัญจรไปมาได้เยอะเหมือนกันก็ดีนะ เป็นเส้นบายพาสนะจากในเมืองหาดใหญ่นะออกมา ผ่าน บายพาสคลองหวะนะมาทางนี้เลย จะไปสะเดานะคือด้านหลังของเรานะเนี่ย หากเราเลี้ยวซ้ายนะเข้าไปทางหลวงหมายเลขสี่หนึ่งนะนี่นะ ถ้าตรงไปนะถนนศรีภูวนาถนะนี่ตรงนี้เลยนะ ไปสนามบินได้นะเราไม่ไปนะสิเราตรงต่อ ช่างเบียร์เปิดร้านหรือเปล่า เอาละฮะเราก็ตรงไปนะ เอฟ ซี นี่ฮะ หากเราเลี้ยวขวานะไปบ้านคลองหวะนะ เอฟ ซี เราไม่ได้ บ้านคลองหวะ นี่ฮะ เข้าไปทางนี้เลยนะเราไม่เข้าเราตรงไปแล้วกันนะ เราเข้าจันวิโรจน์ก็ได้นะหรือจะเข้าทาง เอ่อ เนี่ยลอดใต้สะพานฝั่งนี้ก็สามารถเข้าไปทางจันวิโรจน์ได้นี่โมหะจากทางนี้นะนี่ ประตูเข้าเขา นะนี่เซเว่น เส้นนี้เซเว่นเยอะนะไม่ว่ากันนะอิ่มแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเคยมาฝั่งนี้หรือเปล่าเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยเมื่อก่อนจำได้นะมันมีร้านตกปลานะ โหมานั่งกินกัน ตกปลาไปเรื่อยๆนะแต่นี้ก็นะหมดแล้วนะ ทุกอย่างไปคำฟ้านะ ลุงไม่ลุงนะอันนี้ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย อืม น่าจะใช่นะ ยังอยู่นะร้านตกปลานะก็เงียบเหมือนกันนะ เอาละ นี่หัวสะพานนะเราสามารถเลี้ยวไปทางด้านขวาได้นะไปโผล่ตลาดกิมหยงนะไป จันวิโรจน์ได้นะจันวิโรจน์นะ ที่ผมเคยไปนะเนี่ยเราขอไปทางนี้แล้วกันนะ เอานะ ลงมาทางเนี้ย หากเราเลี้ยวซ้ายนะเข้าโรงเรียนพิทยาไอพิทยาลัยนะ อ่า แล้วก็ เราสามารถเข้าโรงแรมนะซิกเนเจอร์ได้ด้วยเหมือนกันนะมีมีโรงแรมด้วยนะซิกเนเจอร์ นะเราก็เข้าไปทางนี้เนี่ยนี่ประปานะที่ผมบอกเมื่อกี้นะ ประปานะตรงนี้ฝั่งด้านนี่ด้านนี้เป็นน้ำดิบประปานะ มีคลองด้านหลังนะนี่ทางนี้เป็น ออฟฟิศของประปาสามารถมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้นะ จ่ายค่าน้ำนะที่ประปาที่ได้เราช่วงนี้มันโควิดเขาให้จ่ายในออนไลน์นะเขา safety กัน อ่ะเป็นไงบ้างมาโผล่ต้นไหนแล้วเนี่ย อ่าบริเวณนี้จะมีวัดนะฮะ นี่คือมีมหาลัยด้านหลังเราที่ผ่านมานะจะมีเนี่ยพวก เขาเรียกว่าอะไร หอหอนะหอพัก นะอพาร์ตเมนต์ต่างๆนะนี่วัด วัดปักกิมนะปักกิมในนะ นี่วัดตรงนี้นะเซ เราก็ตรงไปนะ จะไปเจอร้านช่างกลนะ เอฟ ซี อ๋อไม่ใช่โรงเรียนช่างกลนะโทษทีช่างกล วิทยาลัยเทคช่างกลภาคใต้นะ นี่ มันแคบนะต้องขับช้าๆนะ เอฟ ซี เผื่อใครโผล่ขึ้นมานะเอายังเอาอยู่นะ ยังเอาอยู่ อืม อืมเนี่ยร้านซ้ายขวาคือ กินไหมนั่นไอ้มันเดือยมันเดือยแบบนี้ก็เปิดเปิดแล้วนะ แต่เราไม่ได้ซ้ายนะเราไม่ได้กินนะ ตัวโควิดนะไม่ค่อยได้ออกมานี่โรงเรียนช่างกลนะกำแพงนี้เลยนะ เอาตรงไปเลยนะสิรีบหน่อยแล้วไฟเขียวแล้ว ขอมาทางนี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะเป็นไฟแดงนะสิ โอ้เสาไฟฟ้าขึ้นมาข้างนอกนะ ไม่สามารถ เราขอตรงไปแล้วกันนะสิ นี่สิบเจ็ดวินะฮะ จากบ้านพูนะโผ ผ่านบายพาสมาสู่ในเมืองนะฮะ หาดใหญ่นะอีกเส้นหนึ่งนะ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ลองดูเองนะลองดูเองมันมีหลายเส้นนะที่มีชื่ออยู่นะ แต่ว่ามันไปได้หมดนะครับ เอฟ ซี นะฮะนี่มาถึงตลาดยันยงนะตลาดนัดยันยงนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คงยังเงียบนะไม่มีใครกล้าเดินนะแต่ว่าก็พยายามเป็นกำลังใจสำหรับคนที่ขายของในตลาดนัดด้วยนะ ไปได้นะแต่ว่าพยายามนะใส่แมสให้เรียบร้อยนะ จ้า นี่ตรงนี้เลยนะ นี่ปิดอยู่นะนี่ เซเว่นนี่ไปอันไอซีอ่ะเราก็ตรงไปนะ ตรงไปตรงไปตรงไป นี่ ถนนอะไรนี่สักอย่างเนี่ยเดินไม่ออกต้องดูใน Google Map นะแต่ผมพลาด โทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยในการถ่ายสดสดอยู่นะ เอฟ ซี นี่ก็เป็นโรงเรียนเทศบาลสองนะครับ เทศบาลสองฮะบ้านหาดใหญ่ในนะครับ นี่ก็เป็นโรงเรียนยวไอยวสมบูรณ์กัญญานะยศนะเอ๊ะ สมบูรณ์บุญกัญญานะโรงเรียนนี้เลยนะ นี่ นะครับหากเราเลี้ยวซ้ายนะ ก็ไปสถานี รถตู้โดยสารนะหรือว่าไป ที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่นะ หากเราเลี้ยว อาจจะมึนแล้วนะมึนแล้วหากเราเลี้ยวซ้ายใช่ใช่ ไปที่ว่าการอำเภอนะหาดใหญ่หรือว่าสถานี รถตู้โดยสารนะหากเราไปเลี้ยวขวานะเข้าในเมืองอีกนิดหนึ่งนะฮะสนามกีฬากลางนะหรือว่าตลาดกิมหยงนะหรือว่า ย่านการค้านะ เอฟ ซี เอานะเขียวแล้วนะ ฟ้าจะมาแล้วนะจะมาตกแล้วนะ เอฟ ซี จะตกแน่นอนนะล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เอาละครับ อ่านี่แยกพลพิชัยนะ เอฟ ซี อ่านี่เข้าสู่เพชรเกษมแล้วนะ เอฟ ซี เพชรเกษมนี่ยาวมาตั้งแต่นู่นเลยนะ กรุงเทพนะภาค ภาคภาคกลางลงมายาวสุดๆนะ เอฟ ซี เขาบอกว่าบ้านอยู่แถวเพชรเกษมนะก็คือในกรุงเทพนะ ยาวลงมาเขาบอกซอยไหนซอยไหนนะ นี่ นี่คอนโดพลัสนะฮะ ยังกว้างอยู่นะก็สามารถจะมาอุดหนุนกันได้นะ เอฟ ซี ข้างหน้าเนี่ยเป็นสี่แยกนะ สะพานดำนะ ตรงไปน่าจะไปหอประชุมรัฐบาลนะแล้วก็ สงขลานครินทร์นะอ่าเลี้ยวซ้ายก็ไป อะไรควันเยอะจังขนาดนั้นนะ โอเคผมขอเลี้ยวซ้ายนะ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะนี่ แยก พานดำนะ อันนี้เราก็เข้าสู่ด้านซ้ายนะเลี้ยวซ้ายลาดลาดอุทิศนะนี่ลาดอุทิศ นี่ โอเคถนนหาดใหญ่เป็นไงบ้างครับอธิบายด้วยนะแล้วก็ บางคนเคยมาเส้นนี้นะก็เวลาสงกรานต์นะ กระบะ รถมอเตอร์ไซค์นะ คนที่อยู่สงขลา คนที่อยู่หาดใหญ่นะมา มาขายของนะปืนฉีดน้ำ ขนมนมเนยนะอาหารต่างๆนะ ยึดของยึดเข้าพื้นที่หน้าบ้านคนนู้นคนนี้ครับขายของกันคนที่สัญจรมานะก็พากระบะมารถมอเตอร์ไซค์มาเท่านี้นะ คึกคืนมากนะ คึกคืนเลย นะ คึกคืนนะ ผมว่าขั้นต่ำก็ประมาณสัก สิบล้านยี่สิบล้านนะ ขายของนะขายดีมาก ก็โอเคนะครับ เอฟ ซี แค่นี้ก่อนนะ นี่ ก็วันนี้พามาที่นะ หาดใหญ่อีกแล้วนะครับ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะเป็นกำลังใจด้วยนะแอดมินทุกคนนะขอบคุณนะครับ ว้าไปทางไหนดีเอ่ย